ขอเจริญพร สิ่งที่เราอยากได้ พยายามที่จะไขว่คว้า หยิบจับมันสักเท่าไรแม้จะโกรธแค้น ถึงขนาดกับ ใช้กำลังในการเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา ทั้งการซื้อเสียงทั้งในส่วนของการพรากเข้าไปข่มขืน แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นของเราอะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่วันเย็นค่ำ การรักษาศีลการสร้างบารมี เพื่อที่จะสร้างเหตุปัจจัยเพื่อที่จะให้ได้บางสิ่งบางอย่างนั่นถือว่าเป็นการสร้างเหตุเรียกว่าเป็นการทำหน้าที่แล้วจึงมีสิทธิ การจะได้สิ่งนั้นอาจต้องลงแรงในการเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นมา เมื่อการเปิดประตูชีวิต และได้สิ่งนั้นมาครอบครอง อาจต้องสร้างบารมีกันเนิ่นนานพอควร กว่าจะได้สิ่งเหล่านี้มาครอบครองเป็นสมบัติ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าทุกอย่างที่ได้มา สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นของเราแน่นอนจริงจัง หรือ สิ่งเหล่านี้ อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ที่เราพยายามไขว่คว้า และคว้าของที่ไม่ใช่ของจริงเมื่อทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่มีตัวตน แม้แต่เรา ก็ยังไม่มีตัวตน และถ้าหากว่าความหลง ยังทำให้เราเข้าใจว่ามีเรา เราก็คือผู้ที่กำลังคว้าสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความทุกข์ก็จะมีมหาศาลและจะยังต้องไขว่คว้ากันอีกเรื่อยๆกี่ภพกี่ชาติในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นสิ่งที่อยู่ในมือเรา ก็ขอให้จงตั้งใจไว้ว่า เราได้ครอบครองเพียงชั่วคราวก็ครอบครองอย่างซื่อสัตย์เพื่อทำความเข้าใจ ว่าวันหนึ่ง สิ่งนี้ไม่ได้มีอยู่จริงแม้แต่เราก็ไม่ได้มี ขอเจริญพร